สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอ รายงานหัวข้อโลจิสติกส์และซัพพลายเชนของธุรกิจร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
ประวัติความเป็นมาของร้านเซเว่นนะคะเซเว่นอีเลฟเว่นถือกำเนิดเมื่อปีพ.ศ. 2470 โดยบริษัทเซาท์แลนด์ไอซ์จำกัด เริ่มต้นกิจการผลิตนะคะ และจัดการจำหน่ายน้ำแข็งที่เมือง ดัลลัส รัฐเท็กซัส สหรัฐในปีเดียวกัน ทางบริษัทนะคะ ได้นำสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ มาจำหน่ายเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้า จึงเปลี่ยนชื่อเป็นโทเทมสโตร์ ต่อมาในปีพ.ศ. 2489 ได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นเพื่อรองรับการขยายกิจการนี้ ซึ่งในระยะแรกนะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม หรือ 7 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาของทุกวัน อันเป็นที่มาของชื่อว่าเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองค่ะ ประวัติความเป็นมาของร้านเซเว่นในประเทศไทยนะคะ บริษัท CPO จำกัดมหาชน หรือ บจก บมจ. CPO นะคะ ชื่อเดิมนะคะ PC 7-Eleven ในเครือเจริญโภคภัณฑ์ เป็นผู้บริหารแฟรนไชส์เซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทย จากการลงนามในสัญญาซื้อสิทธิประกอบกิจการจากเจ้าของสิทธิ์ เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2512 ปัจจุบันนะคะ มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่อาคารธารา สาทรทาวเวอร์ ชั้น 12 ซอยสาทร 5 นะคะ กรุงเทพมหานคร โดยมีนายก่อศักดิ์นะคะ ชัยรัตน์มีศักดิ์ เป็นประธานกรรมการบริหารเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ สาขาแรกในประเทศไทยคือสาขาถนนพัฒน์พงศ์ตั้งอยู่บริเวณหัวมุมถนนพัฒน์พงศ์เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2532 ต่อมาในปี พ.ศ. 2545 CPO ขยายสาขาเซเว่นอีเลฟเว่นไปยังสถานีบริการน้ำมันปตท.เกือบทุกแห่งในประเทศไทยค่ะ แฟรนไชส์ร้านเซเว่นในประเทศไทยนะคะ แฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อครบวงจรที่มีสินค้าสดใหม่ที่หลากหลายนะคะ อาหารพร้อมรับประทานเครื่องดื่มมากมาย ปัจจุบันมีร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศรวมนะคะ 11,712 สาขา โดยมีสัดส่วนร้านสาขาทั้งหมด 3 ประเภทค่ะ ก็คือมีร้านสาขาบริษัท ร้านสาขาประเภทร่วมลงทุน แล้วก็ร้านค้าที่ได้รับสิทธิ์ช่วงอาณาเขตค่ะ ปัจจุบันนะคะมีลูกค้าเข้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเฉลี่ยวันละ 11.8 ล้านคนนะคะ ลักษณะกิจการก็คือแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อมี นะคะ ค่าแฟรนไชส์ก็คือ เป็นเงินทั้งหมด 1,500,000 บาทนะคะ งบการลงทุนก็คือ 480,000 ถึง 1,730,000 บาทค่ะ รูปแบบธุรกิจนะคะเป็นแฟรนไชส์นะคะ ระยะเวลาคืนทุน ก็คือ ติดต่อทางสัมมนาหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ธุรกิจแฟรนไชส์ สไลด์ถัดไปได้นะคะ
ค่ะ ส่วนห่วงโซ่อุปทานของเรานะคะ ก็คือเซเว่นจะส่งคำสั่งซื้อไปที่สำนักงานใหญ่นะคะ และสำนักงานใหญ่จะรับคำสั่งซื้อจากเซเว่นค่ะ และส่งไปที่ซัพพลายเออร์นะคะ และซัพพลายเออร์จะรับคำสั่งซื้อและจัดออเดอร์ส่งไปที่โรงงานผลิตค่ะ เมื่อผ่านกระบวนการผลิตนะคะ จะเข้าสู่กระบวนการกระจายสินค้าค่ะ และ ส่งสินค้าไปที่ร้านเซเว่นทุกสาขานะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะ ส่วนต้นน้ำของเรานะคะ ก็คือวัตถุดิบต่างๆ ที่ใช้ในกระบวนการผลิตนะคะ ทั้งอุปโภคและบริโภคค่ะ แพ็กเกจสินค้านะคะ ส่วนกลางน้ำนะคะ ก็คือคลังสินค้าเย็นค่ะ ก็คือเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ส่วนคลังสินค้านะคะ ก็คือวัตถุดิบต่างๆ เครื่องปรุงค่ะ และโรงงานนะคะ คืออาหารแห้ง อาหารแช่แข็งของใช้ต่างๆค่ะ ส่วนปลายน้ำของเรานะคะ ก็คือ DC ค่ะ ร้านเซเว่นผู้บริโภคค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ความท้าทายนะคะ ก็คือสงครามการค้าค่ะ ค่าเงินนะคะ ความกังวลต่อรายได้และกำลังซื้อค่ะ แนวโน้มของการเข้าสู่สังคมดิจิทัลนะคะ สังคมไร้เงินสดค่ะ พฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ ที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นค่ะ และ วิกฤตจากการระบาดของไวรัสโควิดนะคะ ผลจากการ ประกาศมาตรการต่างๆของรัฐบาลนะคะ คู่แข่งต่างๆค่ะ เริ่มหันมาเปิด ไซส์เล็กในย่านชุมชนและเปิดให้บริการแบบ 24 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ สไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวิเคราะห์ระบบสั่งซื้อและชำระเงินของร้านเซเว่นนะคะ ค่ะของ True Money นะคะ เลือกเมนูจ่ายเงินค่ะ แล้วก็สแกนบาร์โค้ดชำระเงินค่ะ ค่ะสำหรับเซเว่นเดลิเวอรี่นะคะ สั่งสินค้าค่ะชำระ wallet นะคะรอรับสินค้าค่ะ ค่ะสำหรับหน้าร้านนะคะ พนักงานสแกนสินค้าทวนสินค้าค่ะจ่ายเงินสดค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะสำหรับวิเคราะห์ SWOT นะคะ จุดแข็งนะคะ1นะคะ ผู้บริหารมีประสบการณ์ซึ่งเป็นที่ยอมรับในประเทศไทยค่ะ2นะคะ มีความแข็งแกร่งในด้านเงินทุนค่ะ3ค่ะ มีกระบวนการ และตรวจสอบคุณภาพและสินค้าที่ดีค่ะ4นะคะ มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ มาใช้ในการดำเนินงานค่ะ5นะคะ พนักงานมีความรู้และความสามารถนะคะ ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะค่ะจุดอ่อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงนโยบายจ่ายเงินปันผลนะคะ ให้ผู้ถือหุ้น อาจนำไปให้ผู้ถือหุ้นไม่พอใจค่ะ2นะคะ หากระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ มีปัญหาจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการบริหารงานค่ะ3นะคะ การจัดโปรโมชั่นเพื่อการแข่งขันนะคะ อาจมีผลต่อบริษัทในระยะยาวค่ะ โอกาสนะคะ1นะคะ เป็นร้านสะดวกซื้อที่มีผู้บริโภครู้จักทั่วไปค่ะ2นะคะ ผู้บริโภคมีความพึงพอใจคุณภาพของสินค้าค่ะ3นะคะ ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของผู้บริหารนะคะทำให้สามารถแข่งขันกับ รายใหญ่ได้นะคะ4นะคะ ชุมชนให้การตอบรับเนื่องจากเป็นร้านสะดวกซื้อของคนไทยค่ะ ค่ะ อุปสรรคนะคะ1นะคะ ค่าครองชีพที่สูงขึ้นในปัจจุบันค่ะทำให้อัตราค่าเช่าร้านสูงขึ้นมากขึ้นค่ะ2นะคะ พฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะทำให้การวางแผนในด้านต่างๆ ได้อย่างทันเหตุการณ์ค่ะ3นะคะ ภาวะตลาดมีการแข่งขัน ค่อนข้างสูงค่ะทางร้านสะดวกซื้อ และร้านขายของชำค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะสำหรับกลยุทธ์ของร้านเซเว่นนะคะ เน้นคอนเซปต์อิ่มสะดวกนะคะขายอาหารพร้อมทานมีการเน้นใส่ส่วนของอาหารเช้า เพราะคนไทยนะคะ จะรับประทานเป็นเมนูเล็กๆในร้านเซเว่น และเช่นแซนด์วิชนะคะไส้กรอกได้มากมายค่ะ จับกลุ่มคนมีอายุมากขึ้น เพราะประเทศไทยนะคะกำลังเข้าสู่ยุคสังคมผู้สูงอายุค่ะมีสินค้าเพื่อสุขภาพมากขึ้นค่ะ ขยายทำเลพื้นที่ใหม่ๆนะคะ ไปในพื้นที่ที่ยังไม่เข้าไปค่ะ เพื่อหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆค่ะ มีกลุ่มสินค้าใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นผลไม้ มีการเอากล้วยหอมมาขายนะคะ เพื่อตอบโจทย์ ความต้องการของผู้บริโภคค่ะ ค่ะขยายสินค้ากลุ่มที่มีการเติบโตนะคะ อย่างกลุ่มสุขภาพและความงามนะคะ มีสมุนไพรค่ะ และทำเครื่องสำอางแบบซองขายในราคาถูกค่ะ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่มีกำลังซื้อน้อยค่ะ ค่ะสำหรับขยายช่องทางการขายสินค้าออนไลน์นะคะ เช่น Seven Delivery ค่ะ แล้วก็ออนไลน์เป็นต้นค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ
กลยุทธ์ของร้านเซเว่นหลังจากเจอสภาวะโควิด การแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่เกิดขึ้นทำให้เราเรียนรู้ว่าผู้คนที่เจอปัญหาล้วนหันมาใช้เทคโนโลยีกันมากขึ้น เซเว่นอีเลฟเว่นจึงต้องปรับการใช้บริการในรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า All Online โดยมีสโลแกนสแกนครบจบทีเดียว พร้อมทั้งเสริมการบริการเซเว่นเดลิเวอรี่จัดส่งสินค้าถึงมือลูกค้าที่บ้าน ผ่านแอปพลิเคชันเซเว่นเดลิเวอรี่เพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ใหม่ และสะดวกทุกการซื้อสินค้า สะดวกทุกบริการ สะดวกทุกที่ และสะดวกทุกเวลา เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าในทุกชุมชน สไลด์ถัดไปครับ ครับ คู่แข่งของร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทย ก็คือบิ๊กซีนะครับ กลยุทธ์ของบิ๊กซีนะครับ รับประกันราคาสินค้า โปรโมชั่นถูกสุดยอดไปเลย รับประกันสินค้าโปรโมชั่นไม่ขาดสต็อก สินค้าราคาถูกลงกว่าปีที่แล้วกว่า 5,000 รายการ รับประกันสินค้า แจกฟรีคูปองลด ใช้ลดได้ทันที ไม่ต้องรอครั้งหน้า สไลด์ถัดไปครับ ครับ กรณีศึกษาการบริหารซัพพลายเชนล้มเหลวนะครับ ปัญหานะครับ รูปแบบของช่องทางการเข้าถึงสินค้าและบริการครับ การแก้ไขปัญหานะครับ บริษัทได้มีการปรับแผนการดำเนินการในเชิงรุก เพื่อรักษาฐานลูกค้าเดิมและขยายฐานลูกค้าไปยังกลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะครับ โดยเพิ่มรูปแบบของช่องทางการเข้าถึงสินค้าและบริการโดยการนำตลาดแบบ O2O หรือ Online to Offline เข้ามาผสมกันนะครับ จากนี้ไปบริษัทได้มีแผนจะเพิ่มช่องทางการจำหน่ายใหม่ๆอย่างต่อเนื่องดังนี้ 1 ครับ เพื่อความสะดวกในการซื้อผ่านทั้งรูปแบบของร้านสาขา จัดตั้งตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ หรือ Vending Machine 2 ครับ แพลตฟอร์มบนช่องทางออนไลน์ได้แก่ ออนไลน์ ผ่าน 7-Eleven Application และก็ Shop at 24 3 ครับ ในบริการสั่งและส่งสินค้าตามความต้องการผ่านทาง LINE และแอปพลิเคชัน 7 Delivery พร้อมบริการถึงปลายทางครับ แล้ววันนี้กลุ่มเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณเพื่อนๆและอาจารย์ที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ